สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 65 นี้นะคะ สิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จหรือไม่ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ เป็นไพ่มหาสมบัตินะคะ และเป็นไพ่แห่งลาภยศชื่อเสียงค่ะ ความโดดเด่นในเรื่องของความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ที่สะสมมาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะนำมาซึ่งความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นสู่ระดับหัวหน้าผู้นำได้รับการยอมรับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกน้องนะคะ ให้ความเคารพนับถือยำเกรง ตัวคุณเองค่ะ เป็นคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวค่ะ ไพ่พระพิรุณนะคะ จะโดดเด่นในเรื่องของวาทศิลป์มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ การเจรจาติดต่อประสานงานกับผู้คน หรือว่าการแก้ปัญหา การสอนการให้ความรู้เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ มีความเป็นครูบาอาจารย์ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะทำงานราชการนะคะ สรุปว่าเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าถามว่ามีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม การเงินจะดีขึ้นไหม จะประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่ากำลังบุกเบิกในเรื่องของ งานที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ทางปัญญาค่ะ อย่างเช่นสายยูทูบเบอร์โค้ชการขายคอร์สออนไลน์ การให้ความรู้ นักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์นะคะ การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ การวางระบบเกี่ยวกับอุปกรณ์ IT นะคะ สื่อสารเทคโนโลยีต่างๆ มันอาจจะ ล่าช้านะคะ หรือว่าสะดุดติดขัดในช่วงเริ่มต้น ชุดนี้คุณลุยไปแล้วล่ะ คุณทำไปแล้วล่ะ แต่ขอให้มั่นใจได้เลยค่ะ ไพ่พระศิวะตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถสูงละเอียดรอบคอบไม่ประมาท มีความชำนาญเฉพาะด้านสามารถอดทนนะคะ ขยันมุ่งมั่นทำงานที่ยากได้จนประสบความสำเร็จ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ผลงานของคุณเนี่ย สำเร็จแล้วนะ ออกสู่สาธารณะแล้วเนี่ย จะสร้างรายได้ทรัพย์สินเงินทองที่มีเข้ามาตลอดไม่ขาดสาย แล้วมีโอกาสเป็นรายได้ที่มั่นคงในระยะยาวค่ะ คือทำให้คุณเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงมีชีวิตที่สุขกายสบายใจไปได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ ถ้าใครนะคะยังรู้สึกแบบไม่มั่นใจหรือว่ากังวลใจนะว่าแบบเข้าใจแหละว่างานที่คุณทำอ่ะมันไม่ง่าย มันเป็นงานยาก มันเป็นงานที่แบบใช้ความชำนาญเฉพาะทางค่ะ ความสามารถสูง ต้องละเอียดรอบคอบใช้สมองเยอะคิดเยอะต้องทุ่มเทมากพอสมควรนะคะ แต่คุณเป็นคนเก่งค่ะ แล้วผลงานของคุณก็โดดเด่น เมื่อไหร่ก็ตามที่ผลงานประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ย อย่าเครียดค่ะ อย่าเครียดอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นงานที่ใช้ทักษะความรู้ความสามารถนะคะ แล้วมันต้องบวกกับสื่อเทคโนโลยีการใช้ความคิดสร้างสรรค์รวมถึงการเจรจาติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่ะจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะคะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จ ในขณะเดียวกันอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม เพราะว่าถ้าคุณประมาทนะคะ โอกาสผิดพลาดก็จะตามมา ในเรื่องของงานยากหรือผลงานที่มันใช้ระยะเวลายาวนานเนี่ยค่ะ ความสุขุมรอบคอบค่ะ ใจที่มีความสงบอะค่ะไพ่พระศิวะหมายถึงสมาธิจิตนิ่งอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้ผลงานโดดเด่นและประสบความสำเร็จ ถ้าใครนะคะ เป็นสายดูดวงศาสตร์การพยากรณ์วัตถุมงคลของขลังนะคะ แล้วคุณบุกเบิกเริ่มต้นนะ ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ค่ะ คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเป็นที่รู้จัก ผลงานโดดเด่นสิ่งที่คิดไว้จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แล้วชุดนี้ยังมีคู่ที่ดีด้วยค่ะ เป็นคู่ที่เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จในทุกๆด้าน ถ้าคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ที่ดี แต่ต้องคบคุยกันแบบเพื่อนไปก่อน ใช้ระยะเวลาสักนิดนึงค่ะ คนมีครอบครัวแล้วคู่ของคุณนำพาซึ่งความสุขความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมาให้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาอย่างที่คุณต้องการนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ